เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบครับ ทำไมต้องอีกรอบคือไอเราก็อุตส่าห์อัดไปแล้วตั้งรอบหนึ่ง แต่ไฟล์มันดันหายแบบซวยเช็ดหมดเลย ตอนนี้คือเศร้ามาก คือตอนนี้มาเดินแบบหลังงานแล้ว คือเราก็ดูงานแล้วก็ reaction ไปหมดแล้วว่า first impression ของเราเป็นไง แล้วคือ การเดินครั้งนี้มันเป็นการเดินพาดูครั้งที่สองไงคุณ เราก็จะเวลว้าวเวลว้าวโอ้ว้าวอะไรเหมือนเดิมไม่ได้แล้วไง เข้าใจปะ มันโคตรเศร้าเลยวะ ที่ผมรู้สึกว่าผมทำได้ดีมากเลยนะ first impression ช่วงแรก แต่ไฟล์มันเสีย แต่ไม่เป็นไร เรามาพาดูงานดาบพิฆาตอสูรรถไฟสู่นิรันดร์อะไรสักอย่างนี่แหละครับ โอเค เรามาดูตรงมุมนี้ก่อนครับ นี่ก็จะเป็น fan art ที่ชาวบ้านเขาวาดกันนะครับผม มันก็จะมีรูปหลายๆรูปเลยที่สวยมาก เขาถ่ายอยู่เว้ย ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วตอนผมมาคนไม่น่าเยอะขนาดนี้ ปล่อยวะกูโคตรเศร้าเลยวะตอนนี้ มันรู้สึกแซดแปลกๆวะ คือตอนนี้ผมไปโดนมาหลายตัวมากแล้วคุณผมไปโดนไอ้นั่นไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ไอ้นั่นมา เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปให้ฟังทีหลังว่า หมูป่าทะลวง ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น message board ครับเขียนความในใจครับ ก็จะมาดูมุมนี้ครับ <laughs> ที่เราได้ไปเขียน ขึ้นมาแล้ว ก็มีแค่นี้ครับที่ผมเขียนเล่นตรงนั้นนิดนึงครับ แล้วก็มาดูนี่ครับ <laughs> อันนี้คือพี่แกเด่นมากเลย มันกล้องไม่โฟกัสวะเนี่ย มันจะปกป้องกับกุลัดเนี่ย แม่งแบบ อย่างเอาอะ แล้วดูพี่คนนี้ ไม่แบ่งคนอื่นวาด พี่วาดงี้พี่ไม่วาดครึ่งกระดานเลยนะครับ เอาเถอะ แต่เหมือนพี่แกจะก๊อปเหมือนมาก โอเคกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเลย โฟกัสสิลูก โอเค เรามาดูมุมฝั่งนี้ดีกว่าครับ มุมฝั่งนี้เขาก็จะมีขายโปสเตอร์ครับราคาโปสเตอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ100 120แต่ไอเราก็ไปโดนตัวอื่นมาเราก็ไม่สามารถโดนโปสเตอร์ได้อีกเพราะมันแพงมาก สินค้าพรีเมียม ตอนนี้นี่จะให้คำนวณตังก็หมดไปแล้วประมาณ400
ส่วนรอบบ่ายโมงนะคะ
วันเดียวรู้เรื่องไอ้เปรต โอเค ผมว่าเราไปเดินดูในงานดีกว่าเอ้ยเดี๋ยว ฝั่งนี้ก็จะมี หนูไปจับดาบอย่างนั้นทำไมลูก ฝั่งนี้ก็จะมีหมูป่าทะลวงครับ ซึ่งผมชอบมันมากมันชื่ออะไรนะลืมแล้ว นี่พี่เขาเตรียมตัวกลายเป็นหมูป่าทะลวงแล้วคุณ ไปเราไปเดินดูในงานดีกว่า เขาถ่ายรูปอะไรกันนะทั้งแม่งละ ไป
สนุกนะคะก็สามารถมาสนุกกับเรา
อันนี้ก็จะเป็นบูธของ Isuzu
ขออนุญาตยืนเรียงนิดหนึ่ง5ท่านนี้เนาะ
จริงๆผมมาหลายรอบแล้วคือเจเขาน่าจะเบื่อหน้าผมแล้ว
ยังทราบกติกาหรือยังคะก็พอทราบมาบ้างเพราะเมื่อกี้แอบดูอยู่นะคะตรงนี้เรามีดาบทั้งหมด5ดาบ
เหมือนเขาจะมองมาหาผมทำไมไม่รู้กูไปดีกว่า นี่ครับตอนแรกคือผมคุยกับเพื่อนว่าเราหนียังไงมันก็หนีไม่พ้นมันจริง Free Fire ครับ ใช่ครับ มาทุกงานในเปรต นี่ทีแรกคือคนมันเยอะมากแต่ตอนนี้คนเริ่มซาแล้วเรามาเดินดูดีกว่า เนซึโกะ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่มันตัวเล็ก500 กว่าบาทเลย เอาเป็นว่าบูธนี้เราแค่เดินดูก็พอละ ตรงนี้ก็เป็นซันจิโร่ ฉันจะปกป้องเนซุโกะจังเองมันชื่ออะไรไม่รู้ เซนอิสึอ๋อใช่ มีชื่อบอกตรงนี้นี่เอง สวยมาก แล้วก็จะมีฝั่งนี้ที่มันเป็น โกดังเลย สวยครับ ข้างล่างนี่ <laughs> ไม่รู้มาไงวันพีซ มันมาหมดเลยวะ โอเค เฮ้ย ธรรมก๊อตบ่นี่ แต่มึงแพงแพง790ไม่น่าใช่ธรรมก๊อตหรอกมั้งมันน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง เอาว่าช่างมันเถอะ ยังไงเราก็เอื้อมไม่ถึงอยู่แล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นการ์ตูนหัวโต ที่ค่อนข้างน่ารักมาก แต่แพงเช็ดเลยคุณ600 กว่าบาท นี่ตรงนี้แค่500ครับโมเดลประมาณนี้ถือว่าสวยมากนะ500 กว่าบาทคุณ แต่ถ้าซื้อตรงนี้ไป ไม่มีตังกินข้าวแน่นอน ว้าวสวยครับ โอเค และนี่คือบูธที่เราโดนไปเมื่อกี้คุณ
นะคะน้องหมูอีซูซุ
เราไปโดนไอ้รูป KDA ของเขาอะ
สองฝั่งนิดนึงค่ะอีกข้างหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราจะมาเสียบ
คือถ้าไม่โดน KDA ผมก็ไม่น่าจะโดนครับ
ไม่มีเพราะฉะนั้นเป่ายิงฉุบค่ะยิงฉุบยิงฉุบนี่นะคะผู้แพ้เริ่มก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็น ไอ้ซุ้มดอกฟูจิครับ
นะคะ
เราก็จะสามารถไปเขียนอะไรเกรียนๆได้ครับ
พูดภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าเสียบไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะคะไม่เด้งเสียบแน่นๆนิดนึงค่ะเสียบแน่นๆนะน้องนะ
เอาสักหน่อยดีกว่า อ๋อ ไม่ชินสักทีว่ะ
เสียบเรียบร้อยนะคะ
แสบตาชิบหายเลย
ได้เลยเสียบต่อไป
เขียนได้เลยใช่ไหมครับ
เสียบ
ครับขอบคุณครับ
ชิ้นถัดไป
โอเค
เพื่อนี่หมูไม่เด้งนะคะยังอยู่กับเราท่านใดที่อยากร่วมสนุกกับบูธอีซูซุสามารถขยับเข้ามาได้เลยนะคะกับกิจกรรมในบูธของเราเรามี2เกมด้วยกันสลับไปซ้ายขวาค่ะเสียบได้เลยค่ะ
เราจะเขียนว่า โอ้ ทำไมมันถือยากจังวะ
ใหม่ในรอบถัดไปสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมีใครรู้หรอก หนีว่ายังไงเอ่ย เรามาหนีฝั่งนี้ โอเค เย่ หลังจากตรงนี้เสร็จก็ บูธนี้ก็เป็นบูธขายของที่ระลึกครับ เข้าไปดูหน่อย แฟนดาบพิฆาตอสูรนี่ต้องกรี๊ดตลกกับเรื่องนี้แน่นอน ดูนี่สิ ดูนี่สิน่ารักมากเลยครับ ถ่ายไปแค่นาทีเดียวเองเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบูธขายหนังสือที่ผมโดนไปแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นหนังสือคิมิสึโนะไยบะซะส่วนใหญ่ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลยอะ มันไม่มี auto focus แต่ว่า ตรงนี้ก็จะมีจูจูทัศไคเซนนิดหน่อยครับ โอเคเสร็จแล้วเรามาดูฝั่งนี้ โซนข้างหน้านี้ครับก็จะเป็นโซนถ่ายรูป ซึ่งน้องเขาถ่ายอยู่เราก็ไม่ไปเสือกอะไรกับน้องเขาแล้วตรงนี้ก็น่าจะเป็นเวทีประกวดงานคอสเพลย์อะไรที่เขาจะประกวดผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ถึงหรือเปล่านะ สวยมาก โอเค เดี๋ยวลุงมาผิดงานเปล่า เราก็มีสะดุ้งอยู่นะ โอเคตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับผม ตรงนี้นี่คือเราเดิน2รอบแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่แบบเขา ขายงานที่เขาคอสเพลย์เขาก็มันจะเป็นรูปถ่ายครับ เดินดูอีกสักรอบเลย ก็เป็นรูปพวกนี้ครับ สวยๆครับ อันนี้ก็ยังไม่มา เนซึโกะ ส่วนตรงนี้ดูเหมือนว่าเจ๊เขาจะป๊อปมาก ป๊อปจัด
เราสองคนยังอยู่อีกเหรอ
อยู่ดิพี่
จะอยู่ได้กี่โมงกันเนี่ย
ไม่รู้พี่
นั่นแหละเดี๋ยวออกสักบ่าย
โอเค งานทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้แหละครับ จริงๆที่ผมเสียงเป็นอ่อยๆอย่างนี้คือมัน first impression แรกมันไปแล้วไงคุณ แล้วทีนี้มันมารอบสองแล้วก็เหมือนเราแบบ acting เกินไปมันก็ไม่โอเคเว้ย มันก็เลยจะออกมาเป็นประมาณเนี้ย ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้ โคตรเศร้าเลยว่ะ ผมพยายามไปกู้ไฟล์ตรงนั้นให้ได้นะครับ ถ้าผมกู้ไฟล์ตรงนั้นได้ก็จะไม่ได้เจอคลิปช่วงนี้ จะพูดทำไมเนี่ย โอเค ถ้าผมกู้ไม่ได้ก็คือไม่ได้จบ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายทุกคนครับ โชคดีครับ
สวัสดีผู้ชมครับ คือหลังจากที่เราไป เดินเดินเตะที่สยามพารากอน แล้วก็นั่ง BTS เสียตังค์ฟรีไปเดิน <laughs> ทำไมมันดูแปลกๆวะ นั่นแหละครับ และนี่คือสิ่งที่ได้มาจากงานครับ ก็จะเป็น ดาบพิฆาตอสูรรวมเล่มเล่มที่ 20 ครับ ซึ่งไอ้เล้าก็ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ซื้อครับ พอมาเจอในงานก็ คิดจริงๆคิดอยู่นานอยู่นะว่าจะซื้อหรือไม่ เพราะว่าเงินตอนนี้มันเหลือไม่เยอะไง แต่ คือมันเป็นสิ้นเดือนด้วยคุณ ผมก็เลยหยิบมาเล่มหนึ่งครับผม โปสการ์ดที่ผลิตอย่างพิถีพิถัน ภาพอดีตหวนรำลึก เซตโปสการ์ด 16 รูปครับเนี่ย โอเค แล้วก็ <laughs> ตรงนี้ก็ไปโดนมาโดยบังเอิญคุณ คือกล้องเป็นเหี้ย คือไอ้เล้าเนี่ย ก็อุตส่าห์ไปงานดาบพิฆาตอสูรแต่ดูดิ จะดูรูปที่เราได้มา ไอ้นี่มันจะเป็นรูปของ แกะแป๊บนึง โอ้ย มันเป็นรูปของ KDA ครับ ถ้าใครไม่รู้จักก็คือ ก็ไม่รู้ สวยมากครับ แอลิครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวของอากาลิอีกตัวหนึ่งครับที่ผมไปโดน ไอ้เล้าก็นะ อุตส่าห์ไปงานดาบพิฆาตอสูรแต่มึงดู ผมโดน KDA แย่จริงคุณ คือตอนนี้แบบมานั่งคิดดูว่ากูซื้อมาทำไมวะ นี่ลายเซ็นพี่แกสวยมาก คือเจ๊แกดูเป็นแบบเอลิที่โคตรเอลิเลยคุณ ดูดิ เอลิมันสวยมาก แล้วพอผมเห็นรูปอากาลิตรงเนี้ย ด้วยความที่ผมเป็นแบบ คนที่ชอบอากาลิมากๆครับ ผมก็เลย รอเลยละครับ แล้วมันเป็นยูนิฟอร์มของ Pop Star ด้วย โคตรเท่ โอเค น่าจะทั้งหมดก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ ผมว่าเรามาแกะใยบะดีกว่าเนอะ คือเสียงนี้ถ้ามันเป็นกระซิบกระซิบก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเค เพราะว่าอยู่ที่หอครับเขาไม่ให้ใช้เสียงดังนะ ไอเรากระซิบแค่นี้ได้ก็บุญหัวละนะครับผม คือผมย้ายเข้ามาอยู่วันแรกอะผมโดนข้างห้องติดแบบ มึงเงียบๆหน่อยสิเปรตอะไรเงี้ยเลยนะคุณมันโหดมากกันแถวนี้ โอ้ยแกะยากจัง โอเคครับ เราแกะซองมาละซอง เก็บไป และนี่ก็คือ เล่มที่20ของเรา อ๋อสวยมาก นี่ครับคุณดาบพิฆาตอสูร เอาจริงดิ ย้ำว่าพิถีพิถันนะ เปิดเลย อ๋อ ออกมา อู้ โปสการ์ด นี่ครับโปสการ์ดข้างหลังเราก็สามารถ เขียนส้มจีนอะไรส่งให้ใครก็ได้นะครับผมนี่ โอเคก็สวยดีครับ ของที่ระลึก โอเค คือถ้าวิดีโอที่ผมแบบ ไอ้นั่นน่ะไปถ่ายในงานมันอาจจะดูกร่อยๆนะ เพราะว่าไฟล์มันเสียคุณ ได้ first impression ของเราไปหมดแล้วไง เราก็ไม่สามารถรู้ว้าวอะไรกับรอบที่2ที่เราไปเจอมาได้แล้วไง นั่นแหละก็ขอโทษด้วยนะผม ผมพยายามทำเต็มที่แล้วนะครับผม โอเค หมด สรุปก็คือ ปกติตรงนี้ราคาเล่มมันจะ220นะครับผม แต่คือไปซื้อในงานเขาขายแค่180แล้วก็ รูป KDA Crossplay อีก2ใบนะครับ ซึ่งอันนี้ก็50บาท ทำไมรู้สึกว่า ตัวเองใช้เงินเปลืองไงวะ คือเขาหากินง่ายอย่างเลยคุณ แล้วก็ ค่า BTS อีกประมาณ100รวมทั้งหมดก็จะตกที่ประมาณ800กว่าบาท <laughs> บวกเลขยังไงเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าช่างมันครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกับวิดีโอนี้นะครับผม ก็ขอโทษจริงๆครับผมไม่สามารถอัดทุกอย่างแล้วก็ first impression ของผมมาได้นะครับ ก็ขอโทษกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับผม โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม